สวัสดีจ้า นี่ค่ะ อาหารทางใต้นะจ๊ะ นี่เขาเรียกว่าลูกเนียงนะคะ เห็นไหม นี่เนื้อข้างในมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เอาไว้เขาไว้กิน อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่อข้าวใช่ไหม อืม โอเคนะ นี่นะจ๊ะ ไว้หน่อข้าวจ้ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาดูอีกอย่างนะ เดินไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณนะคะ อ่า นี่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  นี่ คิด คิดว่าลูกอะไร อ่าคนดูว่าลูกอะไร จำปาใช่ไหม จำปาดะเนาะ เนี่ย เหมือนขนุนนะ อันนี้ก็เหมือนขนุนนะ แต่มันเม็ดข้างในเขาจะเอาไปทำขนมนะ ทอด เอาไปทอดนะ แกะ แกะพูออกมาไปทอดนะจ๊ะ เขาเรียกจำปานะจ๊ะ ไม่ใช่ขนุนจ้ะ โอเคนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ
จ้าเลย เอาไปสองร้อยทิพเลยพี่เอ้ย
นี่อะไร เรียกอะไร
หอยหอยขาวหอยตาหลับหอย หอยใจ
หอยตลับเนาะ
หอยไฟไหม้ หอยไฟไหม้
หอย หอยหัวใจ อ๋อ โอเค
ผัดผัดผัดน้ำพริกเผาอร่อยนะครับ
นี่ปลานิลจ้ะ
วันนี้ก็สวย
ตัวบักเอกเลยจ้า โลเท่าไหร่จ้ะปลานิล
โลเก้าสิบ
เก้าสิบนะจ๊ะปลานิลเก้าสิบค่ะ
ปลาหมึกเลยจ้าโลแปดสิบแล้วจ้าจะเก็บแล้วจ้า
อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
หมึกการ์ตูน
หกสิบมา
หมึกกระดุม
หมึกการ์ตูน
หมึกกระดุมจ้า
หมึกกระดุมเหรอ
ค่าถ่ายรูปโลนแปดสิบบาทเลยจ้า
<laughs> อันนี้ อันนี้อันนี้อะไร
ถ่ายรูปแล้วต้องเอาตัวจริงไปด้วย
ปลาจองมอง
ปลาจองมอง
ปลาตรงกา
ปลาเลยนะ
ปลาตรงกา
ปลาตรงกาดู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 ตัวดูตัวนี่นี่ดูตัว ปลาตรงกานี่
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ถึงใจ
นี่นะปลาตรงกานะ ส่วนมากเขาจะไปทำแห้งใช่ไหม
ทำแห้งผัดเผ็ดทอด
ทอด ทำแห้งทอดเนาะทอดชุบแป้งใช่ไหม โอเคนะ
ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะทำวิจัยเหรอคะ
ครับ
ไม่ค่ะ ส่งไปให้เพื่อนดู
ท่านอยู่กรุงเทพเหรอคะ
อยู่ข้างนอก <laughs> จ้ะ โอเคนะ วันนี้มาดูร้านนี้มาดูร้านนี้
เปียววันหน้าตึงกากุ้งเลยแบบนี้
โอ้ นี่แดดร้อน อันนี้กุ้งกุ้งกุ้ง
อ่านี่กุ้งกุ้ง กุ้งมา
อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไร
อันนี้กุ้งกุ้งกุ้งมันกุ้งข้าวได้ปนกันค่ะลังเคยนี่ปะนี้ลังเคยค่ะนี่มันกุ้งรวม นี่ลังเคยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่หลังเคยค่ะ
แล้วนี่ป
จะรวมปุ้นกับูนั่นปูมาค่ะ
นี่ปู ปูม้าจ้ะดูปูม้า นี่ปูม้า โอเคนะ ปูม้าจ้า เห็นไหม นี่มีไข่ด้วย นี่ อันนี้ไข่ อู้นี่ไข่ เห็นไหมไข่ โอเคนะ อันนั้นปูอะไรอ่ะ
นั่นปูเค็ม
อันนี้ปูเค็ม
ปูเปรี้ยวปูเค็ม
ปูเปรี้ยว ปูดอง ข้าวมาดองเขาเรียกเลยเรียกเป็นปูเปรี้ยว เป็นปูทะเลใช่ไหม
อืม
ปูทะเลไม่ใช่ปูนา
มันปูน้ำเค็มมันปูน้ำเค็ม
เออเขาเรียกปูน้ำเค็มนะ
เอาเลยหน่อย หายแล้วเหรอ
นี่นะ ไปต่อนะเจ้า นี่นี่นี่อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่
อันนี้ปลาหมึก นี่ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรอ่ะ
ปลาหมึกดองอร่อยนะผัดเผ็ดอร่อยมากเลย
มันมันชื่อปลาหมึกอะไรอ่ะ
ย่าง อืม เขาเรียกปลาหมึกดอง เอาไปย่างผัดเผ็ดอร่อยแบบนี้เลย
ปลาหมึก ไม่ใช่ปลาหมึกกระตอยอะไรใช่ไหม
ปลาหมึกดอง ไม่ไม่กระตอยตัวเล็กนู่นนู่นกระตอยตรงนู้นตัวเล็กอันนี้ปลาหมึกดองนี่ปลาหมึกดองค่ะ
อ๋อ แล้วเขาเรียกปลาหมึกอะไร
นี่มีแค่นี้ปลาหมึกดอง
ปลาหมึกดอง อ๋อ
เนี่ยมันมีดองอยู่นี่ เนี่ยมันจะมีดองอยู่ตรงนี้
อ๋อ ก็เรียกปลาหมึกกระดอง
แล้วก็เวลาเวลาจะทำเขาก็ทำตรงนี้ผ่าตรงนี้เอาขี้มันออก
อืม
นี่มีเลขแปดด้วยนะนั่นมีเลขด้วยนะเลขแปด
อ่า อะไรละ
มีเลขแปดด้วยนั่นมันบอกแล้วนั่นมันบอกแล้วไงมีแปดนั่น
เออ โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ฝรั่งไหมเอาแฟน
ฮะ
แฟนฝรั่งไหม คนกรุงเทพเหรอ
จ้า
อยากรู้ใช่ไหม
ฮะ
อยากรู้ใช่ไหม บอกว่าส่งไปให้เลย
อันนี้นี่นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่เขาเรียกหอยอะไร
อันนี้หอย
ไม่ใช่หอย ไม่ใช่หอยขมนะ
หอยขมหอยขมใช่หอยขม
อ๋อ นี่หอยขมเหรอ
ขมค่ะ
อ๋อ นี่หอยขมจ้ะ อันนี้เขาเรียกหอยขมเนาะ โอเคนะจ๊ะ หอยจุ๊บบ้านเรานั่นแหละ <laughs> โอเคนะจ๊ะ
อืมหอยจุ๊บ
ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใหม่นะจ๊ะ นี่อาหารตามตลาดนัดจ้ะจ๊ะ ตลาดนัดวันเสาร์จ้ะ เช้าเช้าของสดมาก น้ำปลายังมีเลย เห็นไหม โอเคจ้า